สวัสดีจ้า แกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะพี่น้อง มักหลายค่ะแกงหน่อไม้นี่ พอดีป้าเพิ่นเอาแหนงหน่อไม้มาให้ค่ะ หรือว่าหน่อไม้น้อยนี่ค่ะ เอามาต้มซะก่อนค่ะ กะได้เพิ่นเอามาให้หลายเติบเลยค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ เคิ่งหม้อเลยจ้า แต่ว่าสิบ่ต้มจืดคือเก่าค่ะ มักแบบขมๆ จักหน่อยค่ะ อันนี้ก็ตำบักพริกค่ะ ตำบักพริก ตำข้าวเบือ ข้าวเบือตำแล้วก็เอาไปคนใส่น้ำยานางซะก่อนค่ะ น้ำยานางก็คั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็แกงหลายค่ะพี่น้อง กินกับพี่กับน้องหลายคนค่ะ อันนี้ผักที่ใส่มื้อนี้ใส่ผักกะแยงค่ะ แล้วก็มีเห็ดหูหนู เห็ดขอนค่ะ แล้วก็ผักกูด ยอดบักอือ บักบวบเด้อจ้า แต่ว่าถ้ามีบักอือนี่ใส่ลงไปนำก็แซ่บค่ะ แซ่บกว่าเก่าค่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้น้ำมันออกหวานๆ นัวๆ จ้า ก็ใส่น้ำยานางลงหม้อค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ต้มค่ะ ที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้ามีบักหอยขมใส่นำนี่ก็แซ่บแซ่บค่ะ แกงหน่อไม้ใส่บักหอยแซ่บคักค่ะ ค่ะ ปรุงรสกะคือเก่าเลยค่ะ ปลาร้า เกลือ ชูรสนะคะ สิใส่น้ำปลานำก็ได้ค่ะ อันนี้น้ำปลาร้าใส่ปลาร้าดิบเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นปลาร้าขวดมันจะมีการปรุงรสเป็นรสหวานๆ นะคะ มันก็อาจจะกะบ่ถืก <laughs> มักใส่ปลาร้าดิบค่ะ มันสิได้ความนัวค่ะ นัวๆ เค็มๆ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใส่ผักนะคะ ก็สิใส่พวกทุกอย่างอะค่ะ ลงไปเบิดเลยค่ะ แต่ว่าผักกะแยงสิใส่ทีหลังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ผักแล้วก็เต็มหม้อเลยค่ะ กินฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวข้าวสวยเนาะ แซ่บๆ พี่น้อง กินได้เรื่อยๆ ค่ะ กินบ่เบิดก็แช่ตู้เอามาอุ่นกินใหม่ แฮ่งอุ่นแฮ่งแซ่บค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ สวัสดีจ้า